พี่ดินพี่ดินว่าอะไรนะ
พ่อ
พ่อเท่ตอนเด็กๆ
อ่ะแล้วตอนเนี้ย
ตอนเนี้ย
แก่
<laughs>
เจ็บเลยอ่ะ
โอ้โหย
โอ้โหเสียดแทงหัวใจพ่อมาก
โอ้โหคำเดียว
แก่คำเดียวเบาๆก็เจ็บลูกเอ้ย
โอ้โหดิน ทำไมมันช่างเจ็บขนาดนี้เนี่ยคำของดินเนี่ย
เจ็บปวด ไม่เป็นไรนะเราแก่เราก็ยังหล่ออยู่
นี่คือเพลงอะไรอ่ะผ่านมาทางนี้อะไร
ใช่ไหมใช่ไหม
นี่จะผ่านมา
นี่เพลงพ่อไง
ผ่านมาทางนี้
ใช่ป่ะ
ชอบไหมชอบเพลงนี้ไหม
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ดินลองฟังดู
ไปไหน
ไปไหนอะไปไหนอะ
ไปไหน
ไปไหนอะ
เอาแล้วมันเอามาทำอะไรพี่งง
นี่แล้วมาดูพ่อเลยลูก คนเดียวสั้นๆ
นี่คือเวอร์ชันบางเพื่อนพ่อร้องด้วยเหรอ
เวอร์ชั่นทุกคนค่ะ
ชอบไหมชอบให้พ่อร้องคนเดียวหรือให้มีเพื่อนร้องด้วย
ให้พ่อร้องคนเดียว แม่เกิดยังไงตอนนี้
โอ
แม่เกิดแล้วลูกแต่ว่าแม่ยังจองตั๋วไม่เป็นตอนนั้นน่ะ
้
ยังเอฟตั๋วไม่เป็น
ถ้าอาม่าแม่สอนนะ
อาม่าแบบไม่สอนอาม่าแบบค่อยประหยัดเงิน
สมัยนั้นเขายังไม่มีเอฟตั๋วเลย
เออแม่จองไม่ได้ละตั๋ว
ดูดิทีวียังเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลยลูก
เบลอร์มากเลย มันเบลอร์
มันเบลอมากครับ มันเบลอมาก เออ
ดูต่อดูต่อได้ไหมคะพี่อัน
อย่าเลย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันมาแล้วเดี๋ยว part เต้นจะมาแล้ว
<laughs> พาเต้นเหรอมันก็น่าจะโอเคนะ
เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกจะหมดความเคารพ
ดินอยากดูพ่อเต้นไหม
เออ
พ่อเต้นแบบนั้นเหรอ
ดูดินเต้นดีกว่าไม่เคยเห็น
ผมตื่นเต้นมากๆเลยยังตื่นเต้นอยู่นะครับ
นะครับนะครับ
เรามาเจอกันในบรรยากาศอบอุ่นแบบนี้อยากให้ทุกคน
ผมนี่ตื่นเต้นมากเลยครับ
สบายๆนะครับเป็นกันเองอย่างที่พี่เอกบอกว่าอยากร้องร้องอยากเต้นก็เต้นอยากกรี๊ดก็กรี๊ดอยากไปเข้าน้ำก็ไปเข้าได้นะครับ
เป็นกันเองนะครับ